ทำนายฝัน หญิงชายใดฝันว่าได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทายว่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีแก่ตนเอง และจะได้เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าเป็นพ่อค้า ท่านกำลังจะได้รับชื่อเสียง และผลกำไรอันงดงาม เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หกเก้า หกแปด เจ็ดเก้า หกหกเก้า แปดหกเก้า เจ็ดเก้าเก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จค่ะ